สวัสดีครับ จากช่อง ช.ช้างมิวสิค official ช้างสามเฟสพี่น้อง กับ EP ที่ 3 ของมื้อนี้ครับ มื้อนี้ EP ที่ 3 ครับ EP ที่ 3 ก็เฮ็ดงานก็แก๊กก็แก๊กมาเรื่องเปื้องปังอยู่นี่คือเก่าแหละครับพี่น้อง แต่ว่าบัดมีแขกมาหาบัดนี้บ่รู้ว่าเพิ่นมาแต่ไส เพิ่นสิมาลักรถบ่ เพิ่นคืองึกงักงึกงักอยู่กับรถเฮาอะ จังได๋ จังได๋ครับ มาแต่ไสครับ มาจังได๋ สวัสดีครับ พากันมาหยังครับ ซื้อรถติ หรือมาเอารถติ จังได๋
มาเอาของดี
เอาของดี
เอาของดี
มันเป็นได๋ของดี มีแต่ของห้างอยู่เนี่ย
เอาของดี
มีแต่ของห้าง คนก็ห้างเนี่ย นี่คนห้างเอาบ่ บ่เอา เอาของดีนั่นบ่
เอาของดี
เออ เพิ่นบ่เอาของห้าง เพิ่นเอาแต่ของดีซั่น
เอาของดี มาจากสุรินทร์ไหน มาจากสุรินทร์
มาจากสุรินทร์ครับเนี่ย สุดยอดบ่ ครับ พี่น้องสุรินทร์มาหาครับ
ครับ
ว่าแม่นสิมาอันลักรถกันไหม เห็นงึกงักงึกงักอยู่
สิมาลักอยู่แล้วนี่
ก็เลยเฮ็ดคลิป ก็เลยเฮ็ดคลิป บัดนี้อยากได้หยังเอา
อยากได้แอมป์
อยากได้สามเฟส สามเฟสปลอมเนี่ยนะ
เอาแท้แล้วเนาะ พอนี่ต้องแท้
อันนี้สามเฟสปลอมเด้นี่ สามเฟสนี่บ่แม่นสามเฟสของแท้เด้ สามเฟสปลอมเด้ ถ้าสามเฟสแท้มันจะบ่เป็นจังซี่ มันจะเป็นไฟสามเฟสเลย เป็น 380 เลย ตัวนี้เป็นไฟ 220
มันเป็นแบบไหน
ไฟสามเฟสแบบมีนิวตรอน อันนี้เขาผู้เชี่ยวชาญ ผู้ปรมาจารย์น่ะ เขาบอกมาว่ามันไม่ใช่สามเฟส มันไม่ใช่สามเฟสแท้
เขาว่าบ่
เออ แต่ว่ามันเป็นสามเฟสอะไรผมไม่รู้ แต่ผมเอาไฟเข้าสามเส้น เออ
เดี๋ยวพาไปเบิ่งแหละ
มันจะจริงหรือปลอมไม่รู้ ไปดูกัน เบิ่ง พาเราไปเบิ่ง เฮ็ดหยังเลยหัวหน้า ม้างลำโพงกันอีกแล้วบัดนี้
ครับ ม้างลำโพงครับ
โอ้ เอา นี่ครับ มาเบิ่งบรรยากาศครับ มาเบิ่งว่าเราอยากได้อีหยัง ใส่น้อบัดนี้ มันมีบ่ล่ะ พาวเวอร์ นี่ครับ
เออ ตัวนี้นะครับนี่
หกเลยเหียน อ้าว มันบ่มีเด้ มันบ่มี มันบ่แม่นของใหม่เด้นี่ มันบ่แม่นของใหม่เด้ ของผมเอาไปปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงวังนั่นเด้นี่ ใส่ไปแล้วคืนหนึ่งครับ
โอ้ มาตรฐาน ผ่าน
สอดแจ้ง
สอดแจ้ง
ตั้งแต่บ่าย 3 สอดฮอด 6 โมง ฮอด 1 โมงเช้า ผมเปิดมาแล้วนี่ นี่สี่แท่นนี่ นี่ครับ ชุดนี้เลย ชุดเหล็ก ชุดนั้นก็ถืกปล้นไปแล้ว
มื้อนี้ก็สิมาปล้นปีศาจ
เออ บอกผู้ใดมาบอกว่าบ่มีบัดนี้ถืกปล้นไปแล้ว อันนี้ก็สิมาปล้นอีกซั่น
แม่นครับ สิมาปล้นปีศาจ
โอ้ มาปล้นกันบัดเนี่ย ตอนแรกว่าสิเอาไปใส่รถเจ้าของ
อ๋อ
นี่ไง
นี่แหละ
หวงไว้ใส่รถเจ้าของเนี่ย อันสองแร็คเนี่ย
มาปล้นปีศาจแล้วมัน
นี่ การใช้งานมาแล้ว ถามว่ามันใช้ได้งานได้ไหม ใช้งานได้ครับ ใช้งานมาแล้วจักชั่วโมงบุ ตั้งแต่บ่าย 3 ฮอด
เทสหน้างานเรียบร้อย
เอาจากบ่าย 3 จนว่าฮอด 7 โมงเช้าอะ จักในชั่วโมงบ่รู้
เออ
<laughs> นี่ครับบางท่านโทรมามีติว่าเวอร์บ่ครับ ผมบอกว่ามีครับมีแต่ว่าอันที่ผมเอาไปเปิดอันงาน ปิดวงเสาหน่อยโอ้
ครับ
มันเป็นงานเครื่องที่ใส่แล้วเด้ โอ้ท่านผมบ่เอาดอกมันเป็นของมือสองของเก่าท่านอื่นแล้วแต่เจ้าท่านน่ะ ผมจะเอาไปใส่รถผมจะเอาใส่รถผมดอกท่านดอกก็ว่าสิแล้ว
ครับ
<laughs> นี่แหละครับ
ตามหามานานแล้ว
ตามหามานานแล้ว
แม่น
เอาเทตีเอาเทตีเนี่ยยกเอาเบิดได้ตีเอาเทิงแหลกเลยตี
เอาครับผมยกมานี่เลย เอาตั้งเด็กเลยครับพี่ศักดิ์
โอ
ยกมาเลยตั้งแต่เลย
้เอาเบิดเลยท่านพี่น้องนี่เอาเบิดเลยท่านที่เอาฮอดอันล้างปลั๊ก
เอาไปเลยครับ
อันนี้ก็เฮ็ดไว้ให้เรียบร้อยแล้วพุ่นน่ะ
แมนครับแมนแมนแมนนี่
นี่ นี่เฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วเพราะว่ามื้อนั้นใช้งานแล้วเด้ก็ยกแหลกกลับขึ้นมาบ้านจังซี่เลย นี่เอาสายมาจ้ำอีกนั่น
เออ
แถมไปให้พร้อมเลย
แถมเนาะโอ้ขอบคุณเลยครับพี่ศักดิ์
เอาก็เคยก็ใส่จังซี่ก็เอาแถมไปจังซี่เลยนี่นี่นี่
เอ้ยแจ๋ว
เนี่ยได้สายแจ็คพ่วงไว้พร้อมเรียบร้อย
ขอบคุณเลยครับพี่ศักดิ์
นี่ยามนั้นเจ้าก็เอา เมียนมาเสียบนี่จึ๊บ
อืม
สายสัญญาณมาเข้าสายลำโพง ใส่ตู้ดังเลย
ครับผมโอ้
เติมตั้ม
ขอบคุณหลายๆครับผมโอ้มาไหนของดีกับพี่ศักดิ์
นี่ครับ
เดินทางมาไกลครับผม
เจ้าคิดถึงแล้วเจ้าอันนี้ อีหลี <laughs> มันก็จะมีเอียงดีๆแหละแม้กระทั่งเขามีตัวแข็งหรือ
แมนครับแมนแมนแมนครับ
นี่ ฮะเอาจัดให้แล้วครับเรามาแต่ไกลก็เลยอด คืออดบ่ได้นะอดบ่ได้ก็เลยให้
ครับผม <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผม
เพราะเวอร์ก็ประกอบกับบ่ทันครับพี่น้องก็แล้วค่อยๆประกอบไปมันแนวมันเฮ็ดยากเนาะ
แมนครับแมนแมน
มันเฮ็ดยากก็คือเขาเฮ็ดมันบ่แม่นเครื่องหม้อแปลงมันเป็นเครื่อง switching
ขนาดสั่งไว้แต่ก่อนเข้าพรรษานี่เนี่ย
แม่น
ขนาดสั่งไว้เลยขนาด
ตั้งไว้แต่ก่อนเข้าพรรษาผมก็ได้นะครับ
สั่งไว้ก่อนพรรษาครับผม
ได้กลับมาได้อันม้วน หมูใส่แล้วซ้ำ
ครับผมแต่ก็บ่คือกับปกติ
ก็ว่าเป็นหยังเจ้าก็เอาไปใส่รถมันมีปัญหาเจ้าก็ส่งมาเดี๋ยวผมซ่อมให้
บ่เป็นหยัง ครับผมโอเคครับ
ถามว่ามันเสียบ่มันก็เสียแหละเสียงไหนก็เสียเสียผมรถ มันมีบ่เครื่องบ่เสีย
บ่มีดอกครับที่เสีย
เอาวางไว้ซื้อ
แม่น
<laughs> นี่ครับ ช้างสามเฟียด
ทางซอฟเฟียครับผม
ช้างสามเฟียดตัว CA 24,000ครับ นี่พี่น้องไปขึ้นรถแห่อย่างเงี้ย
รถแห่ออโต้มิวสิกซาวครับผมศรีขอรภูมิ
ออโต้รถแห่ออโต้มิวสิกไซอยู่สุรินทร์เนาะ
สุรินทร์ครับผมศรีขอรภูมิสุรินทร์ครับผม
เจ้าบอกพี่น้องไปเลยว่าอยู่บ้านใดอำเภอใดอันเอาหมายเลขเบอร์โทรอย่างใส่ไปเลย
ครับผม อ่าสวัสดีครับผมฝากเนื้อฝากตัวน้ำด้วยครับผมกับรถแห่ออโต้มิวสิกซาวครับผมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับผม ชุดนี้จะเอาขึ้นไปขึ้นหน่วยที่หนึ่งครับผม
ในหน่วยที่หนึ่ง
หน่วยที่หนึ่งครับผม
โอ้แสดงว่าเพิ่นมีหลายหน่วยนะครับ
ครับผมมีอยู่สองหน่วยมีอยู่สองหน่วย
น่า
ชุดนี้เอาไปใส่หน่วยที่หนึ่ง
ครับ
อยู่ศรีขอรภูมิครับผมสุรินทร์ครับผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับเบอร์โทรศัพท์ครับผม0854955357ครับผม สามารถกดติดตามและ ตามเพจทางช่อง YouTube ได้นะครับผม
มีช่อง YouTube มีเพจมีอย่างเรียบร้อยก็บอกเพิ่นไปครับเดี๋ยวเพิ่น
เออ
พี่นำไปฟัง
อ่า
เพิ่นนำไปเบิ่งว่าเป็นจังไดนะครับ
ไงครับพอกันกับเพจรถแห่ออโต้มิวสิกซาวครับผม
ได้ครับ
จัดหนักจัดเต็ม
จัดหนักจัดเต็มแน่นอนครับ
ขอบคุณพี่สร้าง นำครับที่มอบของดีๆไปให้ใส่ครับผม
ครับ เอาอาวุธไปให้แล้ว
ครับผม
จักดีบ่ดีเห็นได้เขาว่าดิ
เห็นได้เขาว่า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 เขาสร้างเขาลือเวนครับ
เขาว่าเขาซ่าเขาลือดิ จักอีเมียนหรือบ่แม่น
แม่นแม่นเออ
หักเอาไป
ครับผม
ถ้ามันบ่แม่นกับ มันก็สิแม่นแหละเนาะ
แม่นมันก็ต้องสิแม่นแหละครับของมันดี
<laughs> จักดีว่า
บ่หอดบ่ดังเพิ่นละโอ้ย
จักแม่นบ่แม่นหากแต่ว่าจะอย่าลืมเอาไปฝากอาจารย์ข้อแท่นหนึง
ครับผมฝากไปแต่ขอแผ่นหนึ่งแม่น
อาจารย์ข้อสั่งอีกแท่นหนึงอาจารย์ข้อจอบฟ้อน
แม่นจอฟอนหกผมสั่งมาอีกแผ่นหนึ่ง
จอบฟ้อนนี่
ขี่มากลางทางจันเอาให้ผมด้วยครับแผ่นหนึ่งผมโทรบอกพี่ช้างเรียบร้อยแล้ววันนะ
อาจารย์ข้อนี่ เราลอยเรื่อยด้วย
เหรอ
เรามาลอยเรื่อย <laughs> แล้วมาลอยเอาเรื่อยด้วย ส่งไปให้เราเรื่อยละอาจารย์ข้อ
ครับ
ขัดเราไว้ดอก เราสุดยอดอาจารย์ข้อนะ สมหมายซาวครับ
แม่นสมัยสัก
สมหมายซาวจอบฟ้อนครับนี่ครับ ก็รอ ฝากติดตามผลงานครับเบิ่งเราอีเป็นจังใดตึมต่ำแน่นอนครับ
ครับผม
กับระบบเสียง power แอม3เฟสของช้างออดิโอ
ครับผม
ของเบิ่งครับพี่น้องว่าที่เป็นจังใด กระแสจังใดเป็นดราม่าก็มีกระแสดีก็มีครับเข้ากันไปปนกันไป
ครับ ครับ
ก็บ่ต้องซีเรียสครับ
แม่นครับแม่นครับอย่าไปซีเรียส
ถ้าบ่มั่นใจก็ไปฟังเบิ่งเพิ่นฟังเพิ่นผู้เพิ่นใส่เบิ่งก่อน
แม่นครับแม่น
เนาะ
มาฟังกับผมได้เลยออกภาษาครับผมที่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ครับผม
ครับก็
เจ้าจะภาพใจที่ต้องการเนาะครับเนาะ
แม่น
อยากฟังน้ำเสียงของชอช้าง ช้างสามเฟส มาชมได้กับรถผมเลยครับ
ครับ
ออโต้มิวสิกซาวด์ศรีขอรภูมิครับผม
ออโต้มิวสิกซาวระบบเสียง
ชื่อดีไม่ผิดหวังครับผม
ครับ ก็ นี่ครับบรรยากาศเรามาแต่ไกลก็เลยอดบ่ได้แล้วว่าขอมาขออาวุธ
ขออาวุธขออาวุธ
ก็เลยต้อง ให้เราไปครับ
ครับ
เจ้าของก็เฮ็ดได้อยู่ดอกเดี๋ยวเฮ็ดขึ้นรถคันนั้นบ่เป็นหยัง รถคันนั้นก็เป็นยังวันขึ้นโค้งก็เดี๋ยวค่อยเฮ็ดใส่12ล้อ อันนี้มีอีหยังก็แบ่งให้กันใส่ไปก่อน
ครับผม
เพื่อ จังบ่ได้ล้อกันเนาะ
แม่นครับแม่น
ก็ได้ถามก่อนว่ารับได้บ่ เปลี่ยนนั่นเครื่องที่ไปใช้งานแล้ว
ครับ
ถ้ารับได้ก็จัดไป ถ้าผู้ใดเพิ่นรับบ่ได้เพิ่นว่าเป็นเครื่องมือสองก็แล้วแต่เพิ่น ซั่นว่า
แม่นแม่น
ถ้ามันมีปัญหาหรืออะไรก็ส่งมาซ่อม
ครับ
ส่งถ้าเจ้าของบ่มาก็ส่งรถทัวร์มา เดี๋ยวผมไปรับเอาอยู่ชัยภูมิก็ซ่อมคราวเดียว
ครับ
ก็ได้ไปใส่คือเก่าหรือ อย่าเฮ็ดให้มันมีหอย เอาเครื่องนี้กลับขึ้นมาเดี๋ยวผมเอาเครื่องใหม่
เปลี่ยนแผ่นใหม่ให้เลย
เปลี่ยนแท่นใหม่คือเปลี่ยนแท่นที่ว่าสับคือเปลี่ยนแท่นไหนแท่นไหนเลยนะ
อ๋อครับผม
ตัวนี้ผมก็เอาไว้ อย่างที่ก็ได้คือกันถ้ามีของนะ
ครับ
ผมแบบนั้นเลยหลายๆท่านที่มาหาผมเดี๋ยวเครื่องมีปัญหาก็มีปัญหาถ้าซ่อมมันก็ซ่อมบ่เบิดหลายดอกครับซ่อมบ่เบิดเพราะร้อย
ครับ
แต่ละแท่นที่มันมีปัญหานะที่มันเป็นน่ะแต่ว่าเขาต้องใช้เวลาน้อยนึง
ครับผม
เพิ่นล้อบ่ได้จังซี่ก็เปลี่ยนแท่นให้เพิ่นเลยจังซี่นะ
อ๋อ
ก็หลายท่านด้วยกัน
ครับ
ที่เฮ็ดแบบนั้นที่เครื่องเพิ่นใหม่อยู่ มันบ่มีห้อยขีดห้อยข่วนมันใหม่อยู่จังซี่เขาก็สามารถที่
เปลี่ยนแผ่นใหม่ให้เลย
เปลี่ยนแท่นใหม่ให้เครื่องเก่าที่เพิ่นเอามานั่นผมก็เอาไว้ขึ้นรถผม
อ๋อครับ
บ่มีปัญหาเด้เพราะว่าเขาก็เอาไว้ใส่ของเขาได้อยู่
แม่นแม่น
งั้นว่าล่ะ
แม่นแม่น
บ่แม่นว่าที่เอาไปวนขายพี่น้องอีกเด้บ่แม่นเด้เข้าใจผิดครับถ้าอีคิดว่าผมเอาเครื่องเก่าเนี่ยมาวนขายพี่น้องอีกบ่แม่นครับ
ครับ
คิดผิดคิดใหม่ เพราะว่าผมจะเอาไว้ขึ้นรถเจ้าของ ครับ เอา
งามงามงาม
เอาไปเอาเครื่องดูดฝุ่นดูดดอกเอา สีฝุ่นแดงๆหน่อยนึงเนี่ย มันเป็นหยังดอก ดังคือเก่า เอา คลิปนี้ก็มานำเสนอพี่น้องเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจากช่องช.ช้างมิวสิค official เช่นเดิมครับ กดกระดิ่งเป้งๆให้นำเนี่ยเพื่อเป็นกำลังใจครับ สวัสดีครับ